ไปต่อที่ชลบุรีกันหน่อย เตือนภัยร้านทุกร้านเลยนะคะ ระวังแบบนี้ งานนี้มีหญิงเร่ร่อนคนหนึ่งค่ะ ตีเนียนเข้ามาในร้านนะคะ ตอนแรกเนี่ยทำทีด้อมด้อมมองมองๆปรากฏว่าพอเห็นว่าจังหวะปลอดคนคุณผู้ชม เธอก่อเหตุแบบนี้เลย ยังไม่เฉลยว่าทำอะไรไปดูภาพนี้พร้อม ๆ กันหน่อยค่ะ นี่ขโมยไปแล้วค่ะ
คว้าไปเรียบร้อย
ถ้าภาษาวัยรุ่นเขาต้องบอกว่าตบไปแล้วเรียบร้อย TIP box
ตบ ไปแล้ว เออ คือเขามองซ้ายมองขวาเนี่ยเขาอาจจะไปดูนะ เดินเข้าไปดูนะว่ามีคนหรือเปล่า แต่อาจจะลืมว่าคนไม่มีแต่กล้องมีนะคะ
ค่ะ ใช่ แล้วเนี่ยมุมเนี้ยเห็นไหมกล้องเห็นชัดเลยนะคะ
อื
เป็นหลักฐานชัดเจนเลยว่าหญิงคนนี้ก่อเหตุขโมย
ม
TIP box ค่ะ ไปจากร้านชาบูร้านหนึ่งที่อยู่ในพัทยาเหนือนะคะ หมู่ 9 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี หญิงคนนี้อายุน่าจะประมาณ 40-50อะค่ะเข้าไปที่ร้านแล้วก็สังเกตว่าพอไม่มีคนปุ๊บก็เอา
ค่ะ
TIP box ที่อยู่บนโต๊ะแคชเชียร์ใส่กระเป๋าเดินออกจากร้านไปเลย คลิปนี้มีคนไปโพสต์ทางเพจพัทยาทอล์กนะคะ คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเจอกับพนักงานในร้านเขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเป็นช่วง 8 โมงเช้า มีพนักงานมาเปิดร้านแค่คนเดียว
ค่ะ
จัดของอยู่ที่หลังร้านคนมาก่อเหตุก็คือแบบฉวยโอกาสตอนนี้ก่อเหตุได้สะดวกเลยค่ะ
อืม
แล้วเปิดร้านมา 3 ปีแล้วนะ เพิ่งจะเคยเกิดเหตุแบบนี้ครั้งแรก
อืม ค่ะ
ก็มีผู้มาแจ้งเบาะแสว่าผู้ก่อเหตุเป็นหญิงเร่ร่อน คาดว่าเขาได้เงินใน TIP box เนี่ยไปประมาณ 2-3,000 บาทค่ะ
มีคน ได้มาคอมเมนต์บอกว่าเคยเห็นแค่นี้
มีค่ะมีก็มีอยู่บอกว่าอยู่ตรงแถวแถววัดหนองอ้อก็มีผ่านบ่อยแล้วก็ส่วนมากที่เห็นก็คือจะอยู่ตรงพัทยากลาง
อืม
คนเร่ร่อนจะเยอะ ใช่
เห็นว่าไปก่อเหตุที่อื่นมาก่อนด้วย
ใช่ค่ะมีตรงซีฟู้ดก็โดนซีฟู้ดโดนที่แรกแล้วก็ของหนูที่ที่สอง
อืม เบื้องต้นเราแจ้งความไหม
ยังไม่ได้แจ้งเลยค่ะ
อืม
ประมาณ2,000กว่าบาทค่ะพี่เกือบ3,000
อืม
อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าในช่วงเปิดร้านแล้วคิดว่ายังไม่ได้มีคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยก็ล็อกประตูร้านเอาไว้ก่อนดีก่ว่านี้ปลอดภัยที่สุด
ค่ะ ใช
เพราะว่าบางทีพนักงานอาจจะทำงานอยู่หลังร้านเตรียมนู่นเตรียมนี่ก็อาจจะไม่ทันสังเกตมีกล้องวงจรปิดบันทึกเป็นหลักฐานก็จริง
อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าของอ่ะ
มันไปแล้ว
มันไปแล้ว แล้วมันก็เป็นการยากในการที่จะตามกลับมานี่ก็ต้องพึ่งทางคุณตำรวจด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ